ชีวิตของคุณในวันนี้คือผลลัพธ์ของการตัดสินใจในอดีต และชีวิตของคุณในวันหน้าจะเริ่มต้นจากการตัดสินใจในวันนี้ วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงหัวใจสำคัญของการสร้างชีวิตที่เราปรารถนา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินทอง ความสุข ความสัมพันธ์ หรือความสำเร็จ นั่นคือการตัดสินใจค่ะ นี่ไม่ใช่แค่คำพูดสวยหรู แต่คือแก่นแท้ของการเปลี่ยนแปลงที่คุณสามารถทำได้จริง แกะรอยความหมาย การตัดสินใจคืออะไรกันแน่ หลายคนมักเข้าใจผิดว่าการลงมือทำคือสิ่งที่สำคัญที่สุด แต่จริงๆ แล้วการตัดสินใจมาก่อนเสมอ การลงมือทำเป็นเพียงผลลัพธ์ของการตัดสินใจที่ชัดเจน ลองนึกภาพดูสิคะ คุณอาจจะพูดว่าอยากมีสุขภาพดี แต่ถ้าคุณไม่ตัดสินใจที่จะตื่นเช้ามาวิ่ง หรือเลือกกินอาหารที่มีประโยชน์ การลงมือทำเหล่านั้นก็จะไม่เกิดขึ้น หรือเกิดขึ้นแค่ชั่วคราว การตัดสินใจที่แน่วแน่ต่างหากคือจุดเริ่มต้นที่แท้จริง การตัดสินใจที่ดีคือการตัดสินใจที่มาจากสติ ไม่ใช่อารมณ์ชั่ววูบหรือการตามกระแส เพราะถ้าคุณปล่อยให้อารมณ์ หรือสิ่งเร้ารอบข้างมานำทาง คุณก็อาจจะพบว่าชีวิตกำลังเดินไปในทิศทางที่คุณไม่ได้ตั้งใจเลยค่ะ การตัดสินใจที่มีสติ คือการตัดสินใจที่ผ่านการไตร่ตรอง มีเป้าหมายที่ชัดเจน และที่สำคัญที่สุด คือสอดคล้องกับคุณค่าในชีวิตของคุณเอง คุณให้ความสำคัญกับอะไรมากที่สุด สุขภาพ อิสรภาพทางการเงิน เวลาอยู่กับครอบครัว การตัดสินใจของคุณควรสะท้อนสิ่งเหล่านั้นค่ะ พลังของการตัดสินใจ กุญแจสู่ความมั่งคั่งที่แท้จริง เมื่อพูดถึงความมั่งคั่ง หลายคนอาจจะนึกถึงแต่ตัวเลขในบัญชีธนาคาร แต่จริงๆ แล้วความมั่งคั่งที่เรากำลังพูดถึงในวันนี้ มันกว้างกว่านั้นมากค่ะ มันคือชีวิตที่สมบูรณ์แบบในแบบของคุณที่ประกอบด้วย สุขภาพที่ดี นี่คือพื้นฐานของทุกสิ่ง คุณอาจจะตัดสินใจที่จะเดินขึ้นบันไดแทนลิฟต์ ตัดสินใจที่จะดื่มน้ำเปล่าแทนน้ำหวาน หรือตัดสินใจที่จะเข้านอนเร็วขึ้นเพียง1ชั่วโมง การตัดสินใจเล็กๆ เหล่านี้จะสะสมและสร้างสุขภาพที่แข็งแรงให้คุณในระยะยาว ความสัมพันธ์ที่ดี มนุษย์เป็นสัตว์สังคม เราต้องการความผูกพัน การตัดสินใจที่จะใช้เวลากับคนที่คุณรักอย่างมีคุณภาพ การสื่อสารที่เปิดอก การให้อภัย และการรับฟังอย่างตั้งใจ สิ่งเหล่านี้สร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น และเป็นส่วนหนึ่งของความมั่งคั่งทางใจที่ประเมินค่าไม่ได้ การงานที่เติบโตและเป็นที่พึงพอใจ คุณตัดสินใจที่จะเรียนรู้ทักษะใหม่ ๆ หรือไม่ ตัดสินใจที่จะเสนอตัวทำโครงการที่ท้าทาย หรือตัดสินใจที่จะเปลี่ยนสายงาน หากคุณไม่พอใจกับสิ่งที่เป็นอยู่ การตัดสินใจเหล่านี้เปิดประตูสู่โอกาสและความก้าวหน้าในอาชีพการงานของคุณ อิสรภาพทางการเงิน แน่นอนว่าเงินเป็นส่วนสำคัญของความมั่งคั่ง การตัดสินใจที่จะเก็บออมเงิน ตัดสินใจที่จะนำเงินไปต่อยอด ตัดสินใจที่จะลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็น หรือแม้แต่ตัดสินใจที่จะหารายได้เสริม ทุกการตัดสินใจนี้ล้วนมีผลต่อสถานะทางการเงินของคุณในอนาคต ความสุขทางใจและชีวิตที่มีความหมาย บางครั้งมันคือการตัดสินใจที่รู้จักพอใจในสิ่งที่มี การตัดสินใจที่จะปลงกับสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ การตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตอย่างมีสติ และเห็นคุณค่าในสิ่งเล็กๆ รอบตัว สิ่งเหล่านี้สร้างความสงบสุขภายในจิตใจ ซึ่งเป็นความมั่งคั่งที่แท้จริง การตัดสินใจกำหนดทิศทางชีวิตของคุณ เหมือนกับกัปตันเรือที่ต้องตัดสินใจว่าจะแล่นเรือไปทางไหนในมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ การตัดสินใจของคุณในแต่ละวันจะกำหนดทิศทางชีวิตของคุณ ว่าจะไปสู่ความมั่งคั่งที่คุณปรารถนาหรือไม่ หากคุณไม่ตัดสินใจอะไรเลย ชีวิตก็อาจจะลอยไปตามกระแสลม และอาจจะไม่ได้ไปถึงเป้าหมายที่แท้จริงที่คุณต้องการเลยค่ะ ทุกครั้งที่คุณตัดสินใจที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เริ่มต้นโครงการใหม่ๆ หรือแม้แต่ปฏิเสธบางสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อคุณ คุณกำลังสร้างโอกาสใหม่ๆ ให้กับตัวเอง ซึ่งโอกาสเหล่านั้นจะนำไปสู่ความมั่งคั่งในรูปแบบต่างๆ ที่คุณอาจคาดไม่ถึง 6 ขั้นตอนการตัดสินใจอย่างมีประสิทธิภาพ สร้างชีวิตที่ต้องการ เอาละค่ะ มาถึงช่วงสำคัญที่เราจะนำคุณไปสู่ภาคปฏิบัติ นี้คือ 6 ขั้นตอนง่ายๆ ที่คุณสามารถนำไปปรับใช้ได้จริง เพื่อให้การตัดสินใจของคุณนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด กำหนดเป้าหมายที่ชัดเจน นี่คือก้าวแรกที่สำคัญที่สุด ก่อนจะตัดสินใจอะไร ให้ถามตัวเองก่อนว่า เป้าหมายสูงสุดของฉันคืออะไร ฉันต้องการอะไรจากชีวิตนี้จริง ๆ ยิ่งเป้าหมายชัดเจนมากเท่าไหร่ การตัดสินใจก็จะยิ่งง่ายขึ้นเท่านั้น ลองเขียนเป้าหมายของคุณออกมาให้เป็นรูปธรรม เช่น ฉันต้องการมีเงินเก็บสำรอง 6 เดือนของค่าใช้จ่ายภายใน 1 ปีครึ่ง หรือฉันต้องการลดน้ำหนัก 5 กิโลกรัมภายใน 3 เดือน เพื่อสุขภาพที่ดีขึ้น เมื่อเป้าหมายชัดเจน สมองของคุณจะเริ่มหาทางออกให้เองค่ะ รวบรวมข้อมูลและพิจารณาทางเลือก อย่ารีบตัดสินใจ ใช้เวลาศึกษาข้อมูลให้รอบด้าน
พิจารณาทางเลือกต่างๆ ที่เป็นไปได้ทั้งหมด ข้อดีข้อเสียของแต่ละทางเลือก รวมถึงผลกระทบในระยะสั้นและระยะยาว หากคุณกำลังตัดสินใจเรื่องการนำเงินไปต่อยอด ลองศึกษาประเภทการลงทุนต่างๆ หากคุณกำลังตัดสินใจเรื่องอาชีพ ลองปรึกษาคนที่อยู่ในสายงานนั้นๆ การมีข้อมูลมากพอจะช่วยให้คุณเห็นภาพรวมและตัดสินใจได้อย่างมั่นใจขึ้น วิเคราะห์ความเสี่ยงและสิ่งที่จะได้รับ ทุกการตัดสินใจมีความเสี่ยง แต่ก็มีสิ่งที่จะได้รับเสมอ ลองชั่งน้ำหนักดูว่าความเสี่ยงที่คุณต้องเผชิญนั้น คุ้มค่ากับสิ่งที่คุณคาดว่าจะได้รับหรือไม่ ถามตัวเองว่า ถ้าฉันทำสิ่งนี้ อะไรคือสิ่งที่แย่ที่สุดที่อาจเกิดขึ้น และถ้าฉันทำสิ่งนี้ อะไรคือสิ่งที่ดีที่สุดที่อาจเกิดขึ้น การประเมินความเสี่ยงอย่างรอบคอบจะช่วยให้คุณเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์ต่างๆ ได้ดีขึ้น เชื่อมั่นในสัญชาตญาณ หลังจากที่วิเคราะห์ข้อมูลทั้งหมดแล้ว บางครั้งเสียงเล็กๆ ภายในตัวคุณ หรือสัญชาตญาณก็เป็นสิ่งสำคัญ อย่ามองข้ามความรู้สึกของคุณเองค่ะ บางครั้งข้อมูลและตรรกะอาจจะบอกอย่างหนึ่ง แต่ความรู้สึกข้างในอาจจะบอกอีกอย่าง ถ้าคุณรู้สึกไม่สบายใจกับทางเลือกใดเป็นพิเศษ แม้จะมีข้อมูลสนับสนุนก็ตาม ลองใช้เวลาทบทวนอีกครั้ง สัญชาตญาณมักจะเกิดจากประสบการณ์ที่สะสมมาในอดีตค่ะ ลงมือทำทันทีและสม่ำเสมอ เมื่อตัดสินใจแล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการลงมือทำทันที อย่ารอให้พร้อม100%เพราะความพร้อมอาจจะไม่มีวันมาถึง และที่สำคัญกว่านั้นคือ ต้องทำอย่างสม่ำเสมอ การตัดสินใจครั้งใหญ่เพียงครั้งเดียวอาจไม่เพียงพอ แต่การตัดสินใจเล็กๆ น้อยๆ ที่ทำอย่างต่อเนื่อง ต่างหากที่จะสร้างความแตกต่างได้อย่างมหาศาลค่ะ เช่น การตัดสินใจที่จะเก็บเงินวันละ 100 บาททุกวัน ก็จะสร้างความมั่งคั่งได้มากกว่า การตัดสินใจว่าจะเก็บเงินล้านในครั้งเดียว แล้วไม่ได้เริ่มทำเลย ประเมินผลและปรับปรุง เมื่อลงมือทำไปสักระยะหนึ่ง ให้กลับมาทบทวนว่าการตัดสินใจนั้นนำไปสู่ผลลัพธ์ที่คุณต้องการหรือไม่ หากยังไม่เป็นไปตามเป้าหมาย ก็พร้อมที่จะปรับเปลี่ยนหรือตัดสินใจใหม่ เพื่อให้เข้าใกล้เป้าหมายมากขึ้น การประเมินผลเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้คุณเรียนรู้จากประสบการณ์ และเติบโตขึ้น ไม่ต้องกลัวที่จะล้มเหลว เพราะความล้มเหลวคือบทเรียนที่สำคัญที่สุดค่ะ บทสรุป ท่านผู้ฟังคะ ความมั่งคั่งที่คุณปรารถนา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินทอง สุขภาพ ความสุข หรือความสำเร็จในหน้าที่การงาน ล้วนเริ่มต้นจากการตัดสินใจเล็กๆ น้อยๆ ที่คุณทำในแต่ละวัน สิ่งที่คุณเป็นในวันนี้คือผลรวมของการตัดสินใจทั้งหมดที่คุณเคยทำมา จำไว้ว่า คุณมีอำนาจในเลือก คุณมีอำนาจในการตัดสินใจ อย่าปล่อยให้ชีวิตลอยไปตามกระแส หรือปล่อยให้คนอื่นมาตัดสินใจแทนคุณ เพราะชีวิตเป็นของคุณ และมีเพียงคุณเท่านั้นที่สามารถออกแบบมันได้ หวังว่าเนื้อหาในวันนี้จะเป็นแรงบันดาลใจ และเป็นแนวทางให้คุณเริ่มก้าวแรกของการตัดสินใจที่ทรงพลัง เพื่อสร้างชีวิตที่มั่งคั่ง และมีความสุขอย่างแท้จริง ก่อนจะจากกันไปในวันนี้ ถ้าคุณได้รับประโยชน์จากพอดแคสต์ตอนนี้ อย่าลืมช่วยเราด้วยการกดติดตาม เพื่อไม่พลาดตอนใหม่ๆ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ทีมงาน และกดแชร์ไปยังคนที่คุณรัก และอยากให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ